ต้องใช้บัตรอีกเด็ก
ครับ ร้านค้านะครับต้องการลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ ก็มารับเอกสารได้นะครับ ที่ร้านขายปลาทูผู้ใหญ่นพตลาดเช้านะครับ ก็เตรียมเอกสารไว้นะครับ ให้กับร้านค้าที่ต้องการลงทะเบียนคนละครึ่งใช่ไหมผู้ใหญ่
ใช่
ผู้ใหญ่เซ็นรับรองให้ด้วยใช่ไหม
ครับผม
เอกสารเรามีเยอะไหมนะผู้ใหญ่
เยอะอยู่
วันที่ 23 นะครับ ธนาคารกรุงไทยจะมาเปิดให้ร้านค้า แล้วก็ผู้ที่ยังไม่มีบัตรคนละครึ่งนะครับ ได้ลงทะเบียนที่บริเวณ หน้าอำเภอสูงเนินนะครับ แม่ค้าตลาดสูงเนินหรือว่าใกล้เคียงนะครับ ต้องการเอกสารการยืนยันตัวตนนะครับ เป็นร้านค้าก็มารับเอกสารได้ที่ผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับ ผู้ใหญ่หมู่3อาชีพ ก็ขายปลาทูนะครับ อีกหน้าที่หนึ่งก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่3ตะคองหลงนะครับ ก็เซ็นเอกสารรับรอง ให้ด้วยนะครับ ตลาดเช้า ต้องการลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ
มันข้อความมันเหมือนกัน คนละครึ่งกับเราชนะ ผู้ใหญ่กัน
ผู้ใหญ่คนละครึ่งนี่เขาต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
คนละครึ่งก็ ผู้ประกอบการร้านค้าไง เพราะสมัครคนละครึ่งปุ๊บมันจะได้เราชนะด้วยไง
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น ถ่ายได้ครับ คนดูไม่เยอะครับ 7,000 เพจสูงเนินบ้านฉันคนดูไม่เยอะ <laughs> ขายอะไรครับเนี่ย
ขายเครื่องสำอางค่ะ
ขายอยู่ตรงไหนเอ่ย
กลางตลาดค่ะ
กลางตลาดสูงเนินเนาะ เจ๊มอยลงทะเบียนไหม
ไม่ลง
กำลังดูอยู่เนาะ
ต้องเอาบัตรผู้ใหญ่เลยเนี่ย
ไม่มีสมาร์ทโฟน
แต่ใบที่หนูเอาไปเมื่อกี้นี่เซ็นว่าทั้งคนละครึ่งทั้งเราชนะเราใช้ใบเดียวได้ไหมใบเดียวได้ไหมคะ
ไม่เป็นไร เมื่อต้องใช้สองใบ
เอาบัตรมันต้องสองใบเหรอคะ
ใช่ มันคนละคนไม่ใช่เนี่ย
อ๋อผู้ใหญ่ก็เซ็นหนังสือรับรอง ให้นะครับ ก็มีบัตร
ไม่ให้ละตนเซ็นแก
ผู้ใหญ่ให้นะครับ คนละเขตครับ ได้ไหมผู้ใหญ่บ้านเจ้าของเซ็นได้ไหม
ผู้ใหญ่บ้านเจ้าของเซ็นได้หมดผู้ใหญ่ เจ้าหน้าที่รัฐมหาดไทยผู้ใหญ่บ้านกำนันเซ็นได้หมด
ตี 5ขึ้นไปได้หมด
เซ็นได้หมดเนาะ ได้หมดเนาะ แม่ค้านะครับ ก็มารับเต็มเลยนะครับเนี่ยผู้ใหญ่นบแกขายปลาทูนะครับ มาซื้อด้วย ตลาดเช้าแม่ค้าขายเครื่องสำอางก็กำลัง
อำนวยความสะดวกครับ
ลงทะเบียนนะครับ ให้ความสะดวกประชาชนนะครับ
สาร
ประชาสัมพันธ์ด้วย วันที่ 23 นะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลาวิ่งไปวิ่งมานะครับ ก็นำเอกสาร นำอะไรไปด้วย พอเราได้ใบรับรองจากผู้ใหญ่แล้วบัตรประชาชนใช่ไหม
ใช่สำเนาบัตรบัญชีเงินฝาก
รายการ
ถ้าไม่มีบัญชีเปิดได้นะครับ
เขามาเปิดให้ด้วยใช่ไหม
เอาเปิดบัญชีด้วย
ที่บริเวณหน้าอำเภอสูงเนินนะครับ ก็จะมีธนาคารกรุงไทยนะครับ มาเปิดให้ลงทะเบียนนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ได้ลง บัตรคนละครึ่งนะครับ อันนี้ที่ตลาดเช้าสูงเนินนะครับ วันที่ 23 นะครับ ไปลงทะเบียนได้นะครับ มาเอาเอกสารรับรองกับผู้ใหญ่มานพแสงอรุณได้นะครับ